นี่ผึ้งนี่ผึ้ง ดอกตุมุติมิขึ้น ดอกลำยงลำไย เฉพาะผึ้งหลายล่ะ ยาย มาแม่ ไปเอากระเป๋าแล้วนะกระเป๋าบางอย่าง ผึ้งหลายดอกตุมุติมิ ว้าด จังใดเขาจะกินไหวเนี่ย ดอกผึ้งทำรังอยู่เนี่ย ดอกบักนาวใหญ่เด้อจ้าดอกหลายหลายผึ้งก็มีเฉพาะผึ้งเกาะบ้านเฮา เพราะว่าได้อาหาร ได้อาหารหลายพ่อใหญ่เบิ่งบักฮุ่งต้นนั่นอันมดแดงเจาะ ขวนน้อยเพิ่น โลนเบิดหน่วยน้อยก็ได้ มดแดงเจาะขวนบักฮุ่งแหม อืม เออ มดแดงกับมดแดงแบบเจ็บๆ หอมคัก บักฮุ่งเขาบ่เหลือดอก <laughs> ต้นนี้ก็บ่เหลือ เออ มดแดงเจาะมดแดงเจาะมดแดงเจาะ อันนี้ผึ้งดูดน้ำหอมซื่อๆหรอกค่ะผึ้งไปเฮ็ดรังเต็มอยู่ มะนาวไร้เมล็ด ติดแล้วเด้อนี่พี่น้องขานี่ จุ่มนี่สามหน่วยสี่หน่วยมะนาวไร้เมล็ดนี่ติดแล้วอปอแอแปะ เต็มเลย มะนาวใหญ่ผึ้งทำรังผึ้งทำรัง ดอกเต็มโอ้ยหอมหอม เอาแต่ผลไม้ละหมากในสวน มาฝากพี่ต้อนน้อง ผลหมากรากไม้ในสวนมาฝากพี่ต้อนน้องเด้อ มะนาวไร้เมล็ดก็เป็นหน่วยอ้อเจาะแอะแจะ มะนาวนี่ก็ เต็มพี่น้องค่ะ สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนหลายยายฤทธิ์สะอ่อนหลาย อันนี้ขนาดพายุพัดหน่วยไปเป็น ร่วงเต็ม ยายฤทธิ์เอาหน่วยไว้โชว์ไว้โชว์ ค่ะเพื่อนๆค่ะ พูดนะ ผึ้งทำรังเนาะยามมื้อเช้าเฮาขี้เตอร์เฮาก็ต้องมาหา อะไรอะไรทำกันพุ่นน่ะพ่อใหญ่แอบอยู่พุ่น แล้วไล่มดออกจากบักฮุง มันเงือบอยู่ตัวหลังคาเฮา นี่หน่วยมะเดื่อฝรั่ง หน่วยมะเดื่อฝรั่งก็มีจ้า นี่มะเดื่อฝรั่ง พายุมา เนี่ยมะเดื่อฝรั่ง มะละกอยายร่วงเบิด มดแดง เบิ่งบักนาวต้นนี้คือกันค่ะ อันนี้มะนาวน้อย ดกดก มีแต่แนวดกดก พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวดกดก คือ คือลงมาแล้ว มีแต่แนวดกดกค่ะ อันนี้ก็ มดแดงจ่อบักฮวง โอ้ย พี่น้องเอ้ย